ม้านั้นถือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงที่ใกล้ชิดกับคนมานับพันพันปี ซึ่งมันก็สามารถใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง ตั้งแต่การขี่สำหรับเดินทาง การช่วยขนส่งวัสดุที่มีน้ำหนัก และก็เป็นที่รู้จักเป็นอย่างดีว่าพวกมันค่อนข้างมีหลายสายพันธุ์ และมีลักษณะที่โดดเด่นแตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเกิดขึ้นจากธรรมชาติ หรือมนุษย์ที่เป็นผู้สร้างขึ้นก็ตาม ว่าแต่จะมีม้าแปลกๆตัวไหนบ้าง ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe และไปดูกันเลย หนึ่ง ม้าฮาฟลิงเกอร์ ลองนึกภาพม้าสีทองแวววาวที่วิ่งโลดแล่นไปบนทุ่งหญ้า ขนแผงคอและหางสีขาวเงินพลิ้วไหวราวกับแพรไหม นี่คือม้าฮาฟลิงเกอร์ ม้าสายพันธุ์มีต้นกำเนิดมาจากเทือกเขาแอลป์ของออสเตรเลียและอิตาลี มันไม่ได้เป็นแค่สัตว์เลี้ยงธรรมดา แต่เป็นความสง่างาม ที่มีลักษณะเด่นที่ทำให้ทุกคนเห็นแล้วต้องหลงรัก มันมีขนสีทองอ่อนหรือสีแดงแก้มทอง ที่ดูอบอุ่นและเป็นเอกลักษณ์ ขนแผงคอและหางเป็นสีขาวหรือสีครีม ซึ่งสร้างความตัดกันที่งดงาม รูปร่างของมันกระชับ แข็งแรง มีโครงสร้างที่เหมาะสำหรับการทำงานหนักในพื้นที่ภูเขา ขนาดของมันไม่สูงเกินไป โดยเฉลี่ยมีความสูงประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยห้าสิบสอง เซนติเมตร ทำให้มันอยู่ในกลุ่มม้าขนาดกลางที่ดูคล่องตัวและเป็นมิตร และสามารถใช้งานมันได้หลากหลาย ตั้งแต่การขี่เพื่อความเพลิดเพลิน การแข่งขันขี่ม้า ไปจนถึงการทำงานในไร่นาและป่าเขา มันก็ถือว่าเป็นม้าที่แข็งแรงและอดทนไม่แพ้ม้าตัวอื่นเลย สอง ม้ายาคุเตียน นอกจากพื้นที่ที่มีทุ่งหญ้าอากาศเย็นสบาย พวกม้ามันยังสามารถปรับตัวได้มากกว่านั้น โดยเฉพาะแดนเยือกเย็นที่มีหิมะขาวโพลน และอากาศอันหนาวเหน็บ พวกมันก็สามารถมีชีวิตรอดได้เหมือนกัน หนึ่งในนั้นคือม้ายาคุเตียน ม้าที่เปรียบเสมือนนักรบแห่งดินแดนไซบีเรียตอนเหนือ ด้วยความสามารถในการอยู่รอดในอุณหภูมิที่ต่ำ ถึงลบเจ็ดสิบองศาเซลเซียสมันจึงไม่ใช่แค่ม้า แต่มันเป็นตำนานที่มีชีวิต โดยมันมีลักษณะพิเศษที่สะดุดตาอย่างมาก โดยเฉพาะขนที่หนานุ่ม คล้ายผมที่ช่วยปกป้องมันจากความหนาวเย็นของเขตอาร์กติก ขนของมันสามารถยาวได้ถึง สิบ เซนติเมตร ซึ่งนอกจากจะช่วยรักษาความอบอุ่นแล้ว ยังช่วยให้มันพรางตัวจากนักล่าในธรรมชาติอีกด้วย ขนาดของมันนั้นค่อนข้างเล็ก เมื่อเทียบกับม้าสายพันธุ์อื่น โดยมีความสูงเฉลี่ยเพียง หนึ่งร้อยสามสิบห้า เซนติเมตร แต่ร่างกายที่แข็งแรงและล่ำสัน ทำให้มันดูทรงพลังและพร้อมลุยในทุกสภาพอากาศเลยล่ะ สาม ม้าฟาลาเบลล่า หากม้าในอันดับก่อนหน้าจะเป็นตัวแทนของความแข็งแกร่งและความสง่างาม ม้าตัวนี้คงจะเป็นตัวแทนของความน่ารักที่ใครก็ต้องตกหลุมรัก และชื่อของมันก็คือฟาลาเบลล่า ม้าสายพันธุ์ที่ว่ากันว่ามีขนาดเล็กที่สุดในโลก โดยเฉลี่ยแล้วมันมีความสูงเพียง เจ็ดสิ สิบถึงแปดสิบห้า เซนติเมตร หรือขนาดพอๆกับสุนัขพันธุ์ใหญ่ และน้ำหนักแค่ประมาณ สามสิบถึงหกสิบ กิโลกรัมเท่านั้น ถึงแม้จะตัวเล็กแต่มันมีลักษณะทางกายภาพเหมือนม้าปกติทุกประการ ตั้งแต่โครงสร้างกล้ามเนื้อ หางที่พลิ้วไหว ไปจนถึงความสง่างามเมื่อเดินหรือวิ่ง มันเป็นม้าที่มีต้นกำเนิดมาจากอาร์เจนตินาในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า แล้วที่มันเป็นแบบนี้ก็เป็นผลมาจากการผสมข้ามพันธุ์ระหว่างม้าสายพันธุ์ต่างๆ โดยคัดเลือกเฉพาะม้าที่มีขนาดเล็กที่สุดแต่ละรุ่น เพื่อให้ได้ม้าตัวจิ๋วที่ยังคงมีลักษณะของม้าแท้ๆไว้อย่างสมบูรณ์นั่นเอง สี่ ม้าทองคำ ม้าที่ดูเหมือนหลุดออกมาจากงานประติมากรรมสีทองที่เป็นประกาย จนคุณแทบไม่เชื่อว่านี่คือสิ่งมีชีวิตจริงๆ อาคันเตเกะหรือที่ได้รับฉายาว่าม้าทองคำ มันเป็นม้าพันธุ์เก่าแก่จากเติร์กเมนิสถาน ที่ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในสายพันธุ์ม้าที่สวยงามและแปลกประหลาดที่สุดในโลก เพราะขนของมันมีความเงางามราวกับเคลือบโลหะ สีของมันมีหลากหลาย ตั้งแต่ทองประกาย เมทัลลิกเงินจนถึงสีดำและน้ำตาลที่มีความวาวสะดุดตาความเงางามนี้เกิดขึ้นจากโครงสร้างพิเศษของเส้นขน ที่สะท้อนแสงในแบบที่ทำให้ดูเหมือนว่ามันกำลังเปล่งประกาย นอกจากความงามที่ไม่ธรรมดาแล้ว อาคันเตเกะยังขึ้นชื่อในเรื่องความแข็งแรง มันเป็นม้าสายพันธุ์ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อทนทานในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายของทะเลทรายคาราคุม มันสามารถเดินทางไกลหลายร้อยกิโลเมตร โดยแทบไม่ต้องการน้ำหรืออาหารมากนัก จึงไม่แปลกที่ในอดีตจะเคยถูกใช้โดยนักรบเร่ร่อน และพ่อค้าในเส้นทางสายไหมนั่นเอง ห้า ม้าลายจุด ปกติเวลานึกถึงสัตว์ที่มีขนสีขาวและจุดดำเล็กๆทั่วทั้งลำตัว เราคงจะนึกถึงสุนัขพันธุ์ดัลเมเชียนกัน แต่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าในโลกของม้า มันก็ยังมีสายพันธุ์ม้าที่มีลักษณะแบบนี้อยู่เหมือนกัน นั่นก็คือแนปสตรูเพอร์ หรือที่หลายคนเรียกว่าม้าลายจุด มีต้นกำเนิดจากเดนมาร์กในศตวรรษที่ สิบเก้าโดยได้รับการพัฒนาสายพันธุ์จากม้าสีจุดที่เรียกว่าม้าไทเกอร์ ซึ่งพบในยุโรปตั้งแต่ยุคกลาง อย่างที่เห็นเลยม้าพันธุ์นี้โดดเด่นด้วยลวดลายจุดที่กระจายทั่วตัว ขนาดของจุด สีและลวดลายแตกต่างกันไปในแต่ละตัว บางตัวมีจุดใหญ่ชัดเจนเหมือนลายเสือดาว ในขณะที่บางตัวมีจุดเล็กละเอียดราวกับลายจุดบนกระดาษ โดยรูปลักษณ์ที่โดดเด่นนี้ทำให้มันเป็นม้าที่ถูกรู้จักและจดจำได้ง่ายปัจจุบันนั้นม้าสายพันธุ์นี้จะสูงที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร และมีรูปร่างเพรียวสมส่วน ขาแข็งแรง จึงมักถูกใช้สำหรับการขี่ม้าศิลปะ การแสดงและการใช้งานทั่วไปเลย หก ม้านุกรา ม้าสุดแสนสวยงามที่เหมือนตกลงมาจากสวรรค์ นี่คือนุกรา ม้าหนึ่งสายพันธุ์ที่ทำให้ใครก็ตามที่ได้พบเห็นต้องหยุดมองด้วยความทึ่งและสงสัยในความงดงามของมัน ว่ามันมีจริงบนโลกด้วยหรอ โดยขนสีขาวสว่างจ้าและดวงตามักจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนหรือแม้แต่สีฟ้าที่หายากซึ่งทำให้มันดูน่าหลงไหลและลึกลับในเวลาเดียวกัน นุกราเป็นสายพันธุ์ม้าที่มีต้นกำเนิดในอินเดีย โดยเฉพาะในภูมิภาคทางตอนเหนือเช่น รัฐราชสถานและปัญจาบ ชื่อของมันมาจากคำในภาษาฮินดีที่หมายถึงสีขาวบริสุทธิ์ ซึ่งเหมาะสมกับลักษณะของม้าสายพันธุ์นี้เป็นอย่างยิ่ง และไม่เพียงแค่สวยงามเท่านั้น แต่มันยังมีความแข็งแกร่งและอดทนเหมือนกับม้าสายพันธุ์พื้นเมืองอื่นๆของอินเดีย มันถูกใช้งานในหลากหลายด้าน ตั้งแต่การเดินทาง การเกษตร ไปจนถึงการแสดงในขบวนแห่หรือพิธีกรรมทางวัฒนธรรม เนื่องจากสีขาวของมันถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์และความศักดิ์สิทธิ์ในวัฒนธรรมอินเดีย นุกราจึงเป็นที่ต้องการในพิธีแต่งงานหรือขบวนแห่อันยิ่งใหญ่นั่นเอง เจ็ด แอปพาลูซ่า ม้าแอปพาลูซ่าที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ ถือว่าเป็นหนึ่งในสายพันธุ์ม้าที่โดดเด่นจนไม่อาจละสายตาได้ ด้วยลวดลายจุดกระที่หลากหลาย บางตัวมีลายจุดสีดำ บนตัวมีสีขาวคล้ายหิมะ ในขณะที่บางตัวก็มีลายคล้ายม้าลาย แอปพาลูซ่านั้นมีต้นกำเนิดจากชนเผ่าเนสเพอร์เซ แห่งแปซิฟิกตะวันตกเฉียงเหนือในอเมริกา มันถูกพัฒนาให้แข็งแรง คล่องตัวและมีความสามารถรอบด้าน เพื่อใช้ในการล่าสัตว์เดินทางและการทำสงคราม และเป็นที่รู้จักดีในฐานะม้าที่มีโครงสร้างร่างกายแข็งแรงและสมส่วน โดยทั่วไปมีความสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสองถึงหนึ่งร้อยหกสิบสาม เซนติเมตร พวกมันเป็นม้าที่มีพลัง ขาแข็งแรงและสามารถปรับตัวเข้ากับงานที่หลากหลายได้ดี โดยในปัจจุบันจะนิยมขี่เพื่อความเพลิดเพลิน หรือแม้แต่การทำงานในฟาร์ม ซึ่งมันเป็นม้าที่มีความฉลาดเอาเรื่อง พวกมันมีนิสัยรักเจ้าของ และสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับมนุษย์ได้ง่าย จนนักเลี้ยงม้ามือใหม่สามารถเข้ากับมันได้อย่างสบายๆเลย แปด ม้าฟรีเชียน ม้าที่มีขนสีดำเงางาม ขนหางยาวสลวยพลิ้วไหว นี่คือม้าฟรีเซียน ม้าที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในสายพันธุ์ม้าที่สวยที่สุดในโลก โดยมันนั้นมีต้นกำเนิดจากประเทศเนเธอร์แลนด์ โดยเฉพาะแคว้นฟริสลันด์ที่เป็นบ้านเกิดของมัน ม้าพันธุ์นี้มีจุดเด่นที่ไม่เหมือนใคร ขนสีดำเงางามตลอดตัวที่แทบไม่มีสีอื่นปะปน ส่วนโครงร่างของมันนั้นถือว่าสูงใหญ่และสมส่วน โดยมีความสูงเฉลี่ยประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร โดยความสง่างามของมันทำให้ม้าฟรีเซียนนั้น ถูกเรียกว่าม้าสำหรับราชวงศ์ในอดีต และเคยถูกใช้เป็นม้าศึกในยุคกลาง เนื่องจากมีพละกำลังและความอดทนที่ยอดเยี่ยม นอกจากนี้ในปัจจุบันมันยังขึ้นชื่อเรื่องของการเคลื่อนไหวที่งดงามและนุ่มนวล การก้าวเดินของมันคล้ายกับการเต้นรำ เหมาะสำหรับการแสดงในงานอีเวนต์หรืองานพิธีสำคัญ ม้าพันธุ์นี้จึงนิยมนำไปใช้ในการแข่งขันขี่ม้าศิลปะ รวมถึงการแสดงในภาพยนตร์ที่ต้องการความยิ่งใหญ่และความสง่างามด้วยนั่นเอง เก้า ม้ายิปซี นี่คือม้าที่ดูเหมือนหลุดออกมาจากเทพนิยาย ด้วยขนฟูฟ่องบริเวณข้อเท้า และหางยาวสะบัดพลิ้วไหวเหมือนกระแสลมที่กำลังเต้นรำ ใช่แล้วครับนี่คือม้ายิปซี ม้าที่มีต้นกำเนิดจากชาวยิปซีในอังกฤษและไอร์แลนด์ พวกเขาต้องการม้าที่ทั้งแข็งแรงและพอจะลากเกวียนหนักๆ ผ่านภูมิประเทศที่ยากลำบาก และสวยงามพอที่จะสะกดสายตาเมื่อพวกเขาเดินทางผ่านหมู่บ้านต่างๆ ผลลัพธ์ก็คือม้าที่มีลักษณะโดดเด่นเฉพาะตัว สีขนมักมีลายด่างสีขาวดำหรือขาวน้ำตาล ที่สวยงามราวกับงานเพ้นท์และลำตัวที่ดูสมส่วนทำให้มันเหมือนม้าจากในฝัน นอกไปจากนี้มันยังเป็นม้าที่มีพละกำลังมาก เหมาะสำหรับทั้งการขี่และการทำงาน แม้จะไม่ได้ตัวใหญ่เท่าม้าชาย แต่มันก็มีพละกำลังที่ไม่แพ้ม้าตัวใหญ่เลยทีเดียว และนี่คือสายพันธุ์ม้าที่ว่ากันว่ามีทั้งความแปลกและความสวยงาม ว่าแต่ถ้าเป็นไปได้ทุกคนอยากได้ม้าตัวไหนมาเลี้ยง ก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ และถ้าชอบคลิปนี้เหมือนเดิมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจอื่นๆอีก วันนี้เวลาหมดไว้เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ